อ่ามีไฟหน้านะครับอ่าโอเค ไฟหน้าเปิดปิดได้นะครับ อ่าลองตีเลยจ้ะ เค เจ หกศูนย์หนึ่งนะครับ สภาพสวยจริงนะครับก็คือ อ่า เครื่องเร่งใช้งานได้ดีปกตินะครับ มีรอบเกียร์ช้าเร็วนะครับ นะครับก็คือ ส่วนนี้จะ ไอ้นี้ได้ด้วยนะครับปรับแฮนด์ได้นะครับอะไรได้นะ อันนี้รอบ speed เร็วนะครับ speed เร็วคือเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีลูกเล่นเยอะจริงครับรุ่นนี้ บีบเลี้ยวก็มีนะครับ กลับแฮนด์ง่ายๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวกลับแฮนด์ให้ดูหน่อยนิดหนู ครับ เน้นศาสตร์ขึ้นล่องได้สบายนะครับ ไปทวนสลับได้อิสระนะครับ ครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็คือ อ่าเดี๋ยวกลับมาอีกนึง ถ้าได้เอ่อสินค้าสภาพดีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ แทบจะไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานเลยนะครับรุ่นนี้ เครื่องมันอืดอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ ประมาณนี้นะครับ ยังไงสนใจแจ้งได้นะครับสินค้าดีจริงครับขอบคุณครับ